ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Car Review กับการพาไปรู้จักสุดยอดอาวุธทำลายล้างแห่งยุคอนาคตจากประเทศไทย นี่คือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง หรือ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง Hypersonic Missile ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนโฉมยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอย่างสิ้นเชิง ในปี สองพันสี่สิบเอ็ด นี้ประเทศไทยได้เปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุด ด้วยความสามารถที่ผสมผสานระหว่างวิศวกรรมความเร็วเหนือเสียง พิสัยยิงไกลความแม่นยำสูงและระบบควบคุมอัตโนมัติอัจฉริยะ ขีปนาวุธ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธยุทธศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง เป็นขีปนาวุธความเร็วไฮเปอร์โซนิกที่สามารถทะยานด้วยความเร็วมากกว่า Mach เจ็ด หรือ แปดพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทคโนโลยีหลักที่ทำให้มันแตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือระบบ Ramjet แบบ Scramjet ซึ่งช่วยให้สามารถรักษาความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่องแม้จะอยู่ในชั้นบรรยากาศ และยังสามารถเคลื่อนที่แบบพลิกทิศทางได้อย่างอิสระในระหว่างการบิน ลดโอกาสที่ศัตรูจะสกัดกั้นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบนำวิถีของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ที่ถูกพัฒนาโดย ดี ที ไอ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับระบบ เอ ไอ แบบ Deep Learning ที่สามารถประมวลผลภูมิประเทศวิเคราะห์เป้าหมายและเปลี่ยนทิศทางได้เองแบบเรียลไทม์ ภายนอกของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง มาในรูปทรงแอโรไดนามิกที่ออกแบบอย่างแม่นยำตามหลักฟิสิกส์ขององค์การเคลื่อนที่ในความเร็วระดับ Mach เจ็ด วัสดุที่ใช้ผลิตลำตัวคือคาร์บอนคอมโพสิตผสมไทเทเนียมที่สามารถทนต่อแรงเสียดทานอากาศและความร้อนสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พื้นผิวของตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ จึงมีคุณสมบัติ stealth ในตัวและสามารถซ่อนตัวจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกได้ในระดับสูง ลำตัวยาวประมาณ แปด เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดหก เมตร และน้ำหนักรวมประมาณ สามพันสองร้อย กิโลกรัม หัวรบของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง สามารถเปลี่ยนตามภารกิจได้ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ conventional ไปจนถึงหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมายโดยไม่ต้องใช้อานุภาพของระเบิดนิวเคลียร์ ภายในตัวขีปนาวุธนั้นบรรจุระบบคอมพิวเตอร์หลักที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากดาวเทียมและสถานีควบคุมภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์โดยมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเป้าหมายและเปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู ตัว เอ ไอ ได้รับการ train จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งภูมิประเทศแบบป่าเขา เมืองชายฝั่งทะเลทรายและเขตสงครามจริงๆทำให้มันสามารถตัดสินใจอย่างแม่นยำและรวดเร็วในสถานการณ์จริงนอกจากนี้ระบบควบคุมอุณหภูมิยังเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญภายในของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ท่ามกลางความร้อนระดับพันองศาเซลเซียสจากแรงเสียดทานอากาศ ในด้านการทำงานขีปนาวุธ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ถูกออกแบบให้สามารถปล่อยได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นยานยิงเคลื่อนที่แบบ สิบคูณสิบ ล้อยางรถลำเลียงขนาดใหญ่เรือรบขนาดกลางและแม้กระทั่งเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ขึ้นอยู่กับภารกิจทางยุทธศาสตร์ ตัวจรวดปล่อยจะทำหน้าที่ส่งขีปนาวุธให้หลุดจากแรงโน้มถ่วงของโลกและเข้าสู่ระดับความเร็วเริ่มต้น ก่อนที่ระบบ Scramjet จะเปิดทำงานเพื่อขับเคลื่อนตัวขีปนาวุธเข้าสู่ความเร็วไฮเปอร์โซนิก จากนั้นระบบ AI จะเริ่มควบคุมเส้นทางด้วยตัวเองโดยใช้แผนที่แบบ สาม มิติที่จำลองจากภูมิประเทศจริงเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล พิสัยการยิงของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง อยู่ที่ระยะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน กิโลเมตร แล้วแต่ชนิดของหัวรบและแพลตฟอร์มการยิง ถือเป็นพิสัยระดับกลางถึงไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายในเขตภูมิภาคอาเซียน หรือแม้แต่ทะเลจีนใต้ได้อย่างง่ายดาย ภายในเวลาเพียงไม่ถึง สิบ นาทีหลังจากการปล่อยทำให้ข้าศึกไม่มีเวลาตอบโต้หรือสกัดกั้นแม้แต่น้อย จุดเด่นอีกข้อคือขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถประสานการทำงานแบบฝูงหรือ Swarm Attack ได้กล่าวคือสามารถปล่อยพร้อมกันหลายลูกที่ประสานงานกันเพื่อสับสนระบบป้องกันของศัตรู เป้าหมายหลักคือศูนย์บัญชาการโรงเก็บยุทโธปกรณ์ฐานทัพหรือแม้แต่เรือรบในทะเลลึก ในด้านการผลิต HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง เป็นผลลัพธ์ขององค์การร่วมมือระหว่างกรมสรรพาวุธทหารบกไทย สถาบัน ดี ที ไอ มหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยด้านวิศวกรรมอวกาศ และบริษัทเอกชนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยโครงการนี้ใช้เวลาพัฒนากว่า แปด ปีผ่านการทดสอบภาคสนามในสภาพแวดล้อมจริง ทั้งในทะเลทรายภาคตะวันตกและชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของไทย โรงงานผลิตหลักตั้งอยู่ในจังหวัดลพบุรีและระยอง โดยมีกำลังผลิตอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ลูกต่อเดือนในช่วงแรกก่อนจะเพิ่มขีดความสามารถหลังจากปี สองพันสี่สิบสอง เป็นต้นไปกระบวนการผลิตใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติและแขนกลขั้นสูงเพื่อลดข้อผิดพลาด และทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้การควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ เมื่อพูดถึงมูลค่าขีปนาวุธ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง มีต้นทุนต่อหน่วยโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้ โดยเฉพาะเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของชาติมหาอำนาจอย่างรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกา ที่มีราคาสูงกว่าเท่าตัวความสามารถของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ยังช่วยลดงบประมาณการสั่งซื้ออาวุธจากต่างประเทศ เพราะสามารถพัฒนาและผลิตในประเทศได้เองเกือบทั้งหมด และยังส่งเสริมการพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคงตามนโยบายของกระทรวงกลาโหม ภารกิจหลักของ HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง ไม่ได้มีเพียงการโจมตีทางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ในภารกิจหยุดยั้งภัยคุกคามจากระบบขีปนาวุธของข้าศึก การสกัดกั้นเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือแม้แต่การโจมตีแบบ Surgical Strike โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนระบบควบคุมแบบ Real Time Uplink ยังเปิดโอกาสให้ผู้ควบคุมภาคพื้นดินสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทาง หากมีการเปลี่ยนแปลงภารกิจหรือความจำเป็นเฉพาะหน้า HTM สองศูนย์สี่หนึ่ง จึงเป็นมากกว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก มันคือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอำนาจป้องกันประเทศของไทย ไม่ใช่เพียงการป้องกันตนเองแต่เป็นการส่งสารสู่โลกว่าไทยพร้อมจะพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันตนเองอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ด้อยกว่าประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Car Review เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารและนวัตกรรมจากประเทศไทยที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ขีดขีดขีด